ยาดมยาดม
ยังให้ถามมา วันที่2นี่คันพี่น้องให้กำลังใจ 5,000 ใบนี่50รอบบ่ ตาม
มันมีแนวให้แล้ว
นี่
มันมีแนวให้ถ้าพี่น้อง ครบ50 500 5,000 ใบ
5,000 ใบ
มอบ1 บาทให้กับครู ดอนคุณนายที่สอง
โอ้
1 บาท
เปลี่ยน
ทอง1 บาท
เปลี่ยนแล้วมันบ่
นุกเข้าใจผิดที่สัน
ทอง1 บาท
เปลี่ยนแล้วมันบ่นี่เปลี่ยน
บ่ได้เปลี่ยนเนี่ยบ่ตั้งที่แรกแล้ว
บ่ว่าสิเลียนมานี่เลียนมานี่
เรียน50 รอบบ่ ก็คงสิแบ่งกันกับสร้างสุข
เอาพี่น้องเอา วันนี้ ถ้าสมมติว่า50เอ้ย5,000
5,000
5,000แตกผู้ใหญ่บ้านก็สร้างสุขคนละ25 รอบ
ใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกัน
โอเค
โอเคครับ
คนละ25
พี่น้องเกิดการดวลกันเกิดขึ้นนะครับพี่น้อง
จัดไปครับเพิ่มอีก10 รอบ
แสดงว่าก็สั่นสร้างสุขก็ต้องได้2 บาทก็
พี่น้องนะเด้อครับ
จังว่ากัน
จังว่ากัน
ซื้อบัตรกลุ่มปิด
คนละ25พี่น้อง5,000แตก
ฉลองร้านแตกครับเอาฝันคำ
วันนี้ไปที่เขาเส้นชัยก่อนกันพี่น้องคนละ25
นี่
ระวังสาว
พนันกัน
กับผู้ใหญ่บ้าน
พี่น้องครับ ระวัง
ไอ้สีมาหอด
ระวังผู้เอวเงี้ยวๆกับผู้เอวดีๆนะผู้ใดตั้งกัน
พี่น้องเอามีให้รุ่นครับ
เขาเสียใจก่อนกัน
ไปที่เขาแช่กันมา คนละ25 รอบไผที่หอดจะใช้กันไผที่ได้รอบก็กัน
เอาได้เลยครับได้
เอาได้พี่น้องนะ
ขอบคุณทุกๆช่องเด้อขอบคุณพี่น้อง
ครับผม
ขอบคุณเพชรลำเพื่อนสุขคนขอบคุณพี่น้องนะครับถือว่ามื้อนี้
ครับ
ฉลอง ร้านแตกแล้วเด้อ
ครับผมขอบคุณพี่น้องฮักแพงทุกคนเนาะ
ต่อไปครับซิงเกิลต่อไป
ครับ
นะครับให้พี่น้องเชียร์หอบฝันกามโค้งให้อิ่มๆบุละเดี๋ยวเฝ้าหยุดนะครับไปเรื่อยๆแล้วก็บ่ป๋าจักเทือฮะบ่ป๋าจักเทือนี่ บ่ป๋าจักเทือ อันนี้มาฟังบ่ป๋าจักเทือแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นซิงเกิล ของพระเอกครับ เต้ อัธชัยนะครับแล้วก็ว่าสิเป็นศิลปินนะครับหลายๆคนพ่อกันฟัง
กำลังเรียงเบอร์กำลังเรียงเบอร์
จวดครับ
ใช่
เอาขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องเฮานะคะเพชรลำเพลิน เพชรลำเพลินเรคคอร์ดนะคะเป็นค่ายของหมอลำเพชรลำเพลินเองพี่น้องเฮานะคะตอนนี้เราสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้พี่น้องเบิ่งอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆพี่น้องต้องสัญญาว่าเฮาอยู่เคียงข้างกันตลอดไปด้วยพี่น้องเด้อ
เพิ่นว่าหอมแก้มเนี่ย
ซอยพักดันซอยเชียร์ซอยสนับสนุนซอยเบิงซอยแย่ง
เพิ่นว่าหอมแก้มแกหายเมื่อยเนี่ย
ใจแล้วเราไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย เนาะพี่น้อง
เอาฝากพี่น้องสำหรับไร่นี่ครับมืออื่นเขาจะทำพิธีนะครับสักการะหรือไหว้เวทีก่อนเคารพสักการะคือขอขมาเวที วันดี
วันดี
9 โมง9 โมงเริ่ม9 โมงเป็นต้นไป
ก่อนจะขึ้นเวทีเนาะ
ใช่ก่อนขึ้นเวทีเริ่ม9 โมงปูบอกว่า9 โมงเอา9 โมงไปเลย
แม่นครับ
อีหยังอีกหอมเลยหอมเลย
ฮะ
เจอกันแล้วอย่าลืมในไร่นี่วันที่2ครับเอาจวดพี่น้องเอาไปก่อนเด้อ
เอาพี่น้อง
เอาละบานพี่น้อง
ให้ตั้งรัก
ไปแล้ว
ให้ตั้งอะไร
แน่นอนจักปี
โอ้โดนอยู่ ให้ตั้งรักแน่สิหอมก็บ่บอกเนาะพี่น้อง
หลายปีหลายปีผ่านนะพี่น้อง
โอ้เอาแบบว่า
สุดยอดสุดยอดพี่น้องครับขอบคุณครับ
ดึงลอตเตอรี่แล้วมันหนึ่ง
ทุกคน